ผักที่กินยากที่สุดรสชาติท้าทายใครกินสดๆได้หมดทุกข้อถือว่าเป็นสายแข็ง ผักใบเขียวคือแหล่งสารอาหารและใยอาหารชั้นดีแต่ไม่ใช่ทุกชนิด จะถูกปากเสมอไปบางชนิดขึ้นชื่อเรื่อง รสชาติท้าทาย ถึงขั้นทำให้คนกินครั้งเดียวก็ไม่เอาอีกแต่บอกเลยว่าประโยชน์เต็มๆใครกินได้ถือว่าเป็นสายแข็งแห่งวงการผัก ผักคาวตอง พลูคาว ขึ้นชื่อเรื่องกลิ่นคาวเฉพาะตัวคล้ายกลิ่นคาวปลาจนหลายคนไม่กล้าแต่แต่สำหรับคนที่ชอบนับเป็นผักสมุนไพรชั้นเลิศ ไม่ใช่แค่ใบเท่านั้นส่วนรากก็กินได้ ประโยชน์เด่น เสริมภูมิคุ้มกัน ต้านการอักเสบรักษาโรคทางเดินหายใจ และระบบทางเดินอาหาร ช่วยสมานแผลรวมถึงมีฤทธิ์ต้านเชื้อแบคทีเรียไวรัส และเชื้อราหลายชนิด รากพลูคาว มะระขี้นกและมะระจีน ขึ้นชื่อเรื่อง ความขมที่หลายคนเบือนหน้าหนีแต่กลับเป็นผักที่โอกินาวายกให้เป็นกุญแจสู่ความอายุยืน ประโยชน์เด่น ต้านเบาหวานลดน้ำตาล ในเลือดฟอกเลือดต้านมะเร็ง เสริมภูมิคุ้มกัน บำรุงสายตากระดูกและช่วยย่อยอาหาร มะระขี้นกและมะระจีน สะเดา ผักพื้นบ้านรสขมจนหลายคนเข็ดแต่ชาวไทยยังคงหาวิธีกินคู่กับน้ำปลาหวานหรือปลาย่าง ประโยชน์เด่น ดีท็อกเลือดรักษาโรคผิวหนังต้านเชื้อราและไวรัสลดไข้มาลาเรียบรรเทาอาการปวดข้อช่วยย่อยอาหารบำรุงเหงือกฟันและมีฤทธิ์ต้านมะเร็ง สะเดา กระเจี๊ยบเขียว เมือกลื่นๆจากฝักทำให้หลายคนไม่ชอบสัมผัสแต่กลับเป็นผักที่ดีต่อระบบย่อยและขับถ่าย ประโยชน์เด่น ลดน้ำตาลและคอเลสเตอรอลในเลือดบำรุงระบบย่อยอาหารเคลือบแผลกระเพาะลดกรดไหลย้อนมีโฟเลตสูงเหมาะสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์ กระเจี๊ยบเขียว ห้า กระเทียม ผักเครื่องเทศที่ทุกคนคุ้นเคยแต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะกินได้ เพราะมีกลิ่นฉุนแรงและรสเผ็ดร้อน เมื่อกินสดๆเรียกว่าถ้าไม่รักก็เกลียดไปเลย ประโยชน์เด่น กระเทียมก็ถือเป็น superfood ที่ช่วยเสริมภูมิคุ้มกัน ลดคอเลสเตอรอล และความดันโลหิต บำรุงหัวใจ ต้านการอักเสบ ต้านอนุมูลอิสระฆ่าเชื้อโรคบางชนิด ลดความเหนื่อยล้า และอาจมีคุณสมบัติป้องกันมะเร็งบางชนิด ผักทุกชนิดล้วนมีคุณค่าทางโภชนาการและประโยชน์ต่อสุขภาพ แต่การรับประทานควรอยู่ในปริมาณที่เหมาะสมไม่มากเกินไป โดยเฉพาะผู้ที่มีโรคประจำตัวหรือกำลังใช้ยารักษาโรคควรปรึกษาแพทย์ หรือนักโภชนาการก่อนเสมอเพราะสารบางชนิดในผักอาจส่งผลต่ออาการของโรค หรือการออกฤทธิ์ของยาได้ แล้วคุณล่ะมีผักชนิดอื่นๆ ที่รู้สึกว่ากินยากที่สุดบ้างไหม